สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับวันนี้ก็มีเรื่องมาอัปเดตเล่าสู่กันฟังเช่นเคยอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับผมไม่รู้ว่าหลายๆคนนะฮะได้แอบเข้าไปส่องใน IG ของตาลิสหรือยังนะฮะก็เป็นในส่วนของเขาเรียกว่า IG Story เนาะแอดก็แอบเข้าไปส่องนะฮะนี่เห็นแบบนี้ฮะลิซ่านะฮะนี่เป็นขนมใช่ไหมต้องบอกว่าเป็นขนมน่ารักน่ารักนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยนักสืบเต็มหน้า Twitter นะฮะแอดมินก็เลื่อนอ่านๆดูเพราะแอดมินก็อยากรู้ที่มาที่ไปเหมือนกันนะฮะอ่ะบางคนเขาก็บอกว่าเอ๊ะน้องทำเองหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ามีใครทำให้นะหรือว่าบางคนก็คิดไปไกลเลยนะฮะบอกว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นแบบว่าน้องไปถ่ายแบบหรือเปล่าเพราะว่าเวลาที่น้องไปถ่ายงานอย่างเงี้ยก็จะมีขนมของกงของกินนะฮะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะหรือว่าเขาบอกว่าเอ๊ะหรือว่าจะมีคนให้ของขวัญกับเจ้าตัวเล็กของพวกเรานะฮะอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนแฟนแบบว่าเป็นแฟนจากต่างประเทศเนาะก็มีคนตั้งข้อสงสัยกันเยอะมากเลยนะฮะว่าอะไรยังไงนะฮะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีคนมาบอกนะฮะว่าขนมตรงนี้นะฮะมาจากโรเซ่นะฮะเขาบอกว่าโรเซ่เป็นคนอบนะฮะเท่าที่แอดมินอ่านคอมเมนต์มานะฮะทั้งหมดทั้งปวงแล้วนะก็น่าจะไม่ต้องคิดไปไหนไกลแล้วนะฮะก็คิดว่าน่าจะมาจากน้องแชงเป็นคนอบมานั่นเองนั่นแหละฮะ ซึ่งก็มีข้อมูลจาก Twitter นะครับเป็น Twitter ของแฟนของน้องแชงนะครับเขาลงไว้ว่าในไลฟ์ล่าสุดนะฮะลิซ่าเล่าว่าตอนมากินขนมเกาหลีบ้านแชงนะฮะแม่น้องแชงเป็นคนทำ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้โชว์ให้เราดูนะเขาบอกว่าวันนี้ต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเลยกับคุกกี้อบเขียนชื่อลิซ่าแถมมีหัวใจนะฮะ ก็ตามข้อมูลที่เขาลงมาเลยนะฮะก็คิดว่าน้องแชงน่าจะเป็นคนอบนั่นแหละอะก็ไม่ต้องไปสงสัยกันแล้วนะฮะที่มาที่ไปว่าเป็นยังไงนะฮะแหมตอนต้นคลิปก็แอดมินก็ทำซะตื่นเต้นเลยเนาะเพราะว่าแอดมินก็เลื่อนอ่านคอมเมนต์เขาตอนแรกนะแอดมินก็ยังไม่รู้นะครับก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะฮะแต่พอได้รู้ความจริงแล้วก็น่ารักจังเลยนะฮะกับขนมคุกกี้ที่มีชื่อลิซ่านะครับก็ต้องบอกกันตามตรงเลยนะฮะว่าช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสตอรี่นะฮะหรือว่าจะเป็นภาพนิ่งวิดีโอเนี่ยอะไรก็ได้นะฮะขอให้น้องโพสต์ขึ้นมาเถอะเพราะว่าเชื่อเลยว่าหัวอกคนเป็นแฟนคลับนะฮะเหมือนกันทุกๆคนในตอนนี้เนี่ยกำลังคิดถึงน้อง มากๆนะฮะเราก็เข้าใจว่าช่วงนี้ก็ใกล้ comeback เต็มทีแล้วน้องก็น่าจะต้องแบบเตรียมตัวเตรียมงานอะไรหลายๆอย่างเยอะแยะมากมายนะฮะคงเหนื่อยน่าดูเนาะแต่ว่าพวกเราก็อดคิดถึงอดเป็นห่วงกันไม่ได้นะฮะก็ต้องบอกว่าทุกครั้งที่มีอัปเดตมีรูปลงเนี่ยเราก็ดีใจทั้งหมดนะฮะเพราะว่าก็ได้เห็นการเคลื่อนไหวของน้องเนาะอ่ะเราเจอกันสั้นๆครับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ